หนุ่มๆใจหวิว จันจิในลุคล่าสุดสวยเซ็กซี่เวอร์สำหรับนักแสดงสาวจันจิจันจิราสวยสับไม่มีแผ่วเลยจริงๆค่ะ ที่ไม่ว่าจะมาในลุคไหนก็ทำเอาแฟนคลับใจละลายไปตามๆกัน แถมยังชอบมาโชว์สเต็ปแดนน่ารักน่ารักให้แฟนๆได้กดไลค์กดแชร์อีกด้วย โดยแต่ละลุคที่จันจินำมาฝากแฟนๆนั้น บอกเลยค่ะว่ามีทั้งความสวยน่ารักแล้วก็ความเซ็กซี่ขยี้ใจ อย่างล่าสุดจันจิก็ได้ออกมาเผยภาพเซตล่าสุด ที่ทำเอาหนุ่มๆใจสั่นไปตามๆกัน โดยจันจิมาพร้อมกับเสื้อสีชมพูตัวจิ๋ว มีทั้งแหวกทั้งเว้าไปทั่วทั้งร่างกาย โชว์หน้าท้องที่ทั้งขาวและเนียน หุ่นก็สวยสับมาก ส่วนท่อนล่างก็ทำเอาหลุดโฟกัสเต็มๆ เพราะว่าเป็นกระโปรงสีขาวตัวจิ๋ว อวดขาขาวๆ ภาพเซตนี้มีแต่ความน่ารักสดใสจริงๆค่ะ แถมยังแอบเซ็กซี่เบาๆอีกด้วย ไม่ว่าจะมองมุมไหนจันจิก็ยังสาดออร่าความสวยไม่ยั้ง ไม่ว่าจะเป็นเซตไหนก็ทำเอาหนุ่มๆใจหวิวตลอด ไม่เคยแผ่วเลยจริงๆค่ะ